โอเคครับผมก็ชิด Autobahn นะครับ เป็นเจ้าของร้านครับผม
สวัสดีค่ะ เพน Autobahn นะคะ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของฝั่ง media
ชื่อบูมนะครับผม Autobahn Thailand นะครับผมสวัสดีครับทุกคนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ
ปีที่ผ่านมาเหรอครับ ก็รู้สึกสนุกครับ ก็เขาเรียกว่ามีรถหลายรุ่นที่เข้ามาเรื่อยๆ
ดีมากๆเลยครับผมแล้วก็เหนื่อยมากๆเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ยินดีกับ ตัวเองที่ผ่านมาได้นะครับผมเพราะว่าเราเต็มที่กับรถทุกคันนะครับผมเจออะไรมากมายเลยครับสนุกครับมีความสุขมากที่อยู่กับพวก M Performance M Power นะครับปีนี้ น่าจะผ่านมือผม สี่ห้า คันแล้วคือแทบทุกสีแล้ว
ปีนี้ทางทีมเราได้ตั้งใจทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม
คันไหนที่ชอบเหรอ ก็มีหลายคันเลยนะครับของปีนี้ อย่างเช่นตัว เอ็กซ์ ห้า เอฟ สิบห้า ที่แปลงเป็นตัว เอ็กซ์ ห้า เอ็ม เอฟ เก้าห้า อันนั้นคือเขาเรียกว่าแปลง gen ไปเลย ก็ถือว่าเป็นงานยาก ถือว่าลูกค้าก็ happy ก็ถือว่าสนุกมากครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งน่าจะเป็น ก็น่าจะเป็นรถผมเองเนี่ยแหละครับ <laughs> รถผมเองก็คือเป็น จี ยี่สิบ เอ็ม สาม สี่ ศูนย์ ไอ ตอนนี้ยังไม่เสร็จ ตอนแรกคือเสร็จ step แรกแล้ว ก็คือเราแปลงเป็นตัว เอ็ม สาม จี แปดศูนย์ ก็มีทำทั้งรอบคันเลยทั้งหมด
ปีนี้ก็มี จี สามสิบ ที่ ผมชอบที่เขายัด อาร์ ไอ ดี ในรถแบบไม่ได้เป็น M นะครับผมใส่เต็มเลยเบรกแบมโบ้ แรปของอเวลี่นะครับสีเจ๋งฟิล์มดีโคตรนะฮะแล้วก็มี ไอ เอส ห้า นะครับพี่ พี่ ที เจ ก็ ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับผมบูม Autobahn สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมกลับมาเจอกับ Autobahn Trading นะครับ
ตอนนี้ YouTube ของเราได้ครบ หนึ่งแสน Subscribe แล้วต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เย้
ก็ขอบคุณ ทุก subscribe นะครับที่เข้ามากดติดตามนะครับ ก็เราพยายามที่จะทำผลงานออกมาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมเข้ามาดูเป็นแนวทางว่าแบบว่า เอ้ย รถรุ่นนี้มันก็แต่งได้นะ
มันก็แค่เริ่มต้นของผมนั่นแหละคุณผู้ชม Road to หนึ่ง เอ็ม
ก็อยากอย่างแรกเลยต้องขอบคุณทีมงานที่ร้านก่อนก็มีน้องๆมาช่วยกันเยอะทั้ง ทีม media ทีมช่างทีมทุกทีมครับที่ที่ช่วย ทำให้มันสำเร็จนะครับแล้วก็ทำให้ทุกคัน ราบรื่น คิว ซี กันอย่างดี แล้วก็ทำให้ลูกค้า happy
ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับผมขอบคุณมากๆ จริงๆ ครับที่ไว้ใจนะครับผมแล้วก็ทุกคันก็พยายามเต็มที่ครับผมพยายามจะแก้ปัญหาพยายามจะสรรสร้างดีไซน์ออกมาให้แบบ perfect ที่สุดกับ character แต่ละคนนะครับผมแล้วก็ YouTube เนี่ยน้องๆ ผมตั้งใจถ่ายกันมากๆครับผม
สุดท้ายนี้ทางเราขอให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข แล้วก็เดินทางปลอดภัยในช่วงปีใหม่ด้วยนะคะ
ก็ขอให้ทุกคนนะครับผมร่ำรวยนะครับผมปีนี้คือรวยอยู่แล้ว ปีหน้ารวยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็มาแต่งรถที่นี่นะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ ขับรถที่เรารักกันต่อไปนะครับผมแน่นะฮะ
ก็อยากขอให้ทุกคนนะครับผมก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ร่ำรวยปังๆกันมากๆในทุกธุรกิจที่ทำอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาอุดหนุน Autobahn ได้ทุกเมื่อนะครับผมก็สามารถเข้ามาทักใน ไลน์ แอดได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ ก่อนใช้รถใช้ถนนนะครับ ทุกคนทุกคนทุกคันนะครับ ก็ระมัดระวังตรวจเช็ครถก่อนออกเดินทางด้วยนะครับ หรือจะฝนตกหรือจะเป็นขึ้นคงขึ้นเขาอย่างเงี้ยครับ ก็เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับผม